And twenty seconds from the ground floor to the observation deck. Beginning with the twentieth floor, the light will be switched off to allow you to have a better view of the eastern side of the city,
โอ้ หมด ข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ my god โอ้ my god
where the most important residential areas in Bangkok are.
โอ้ย
On a clear day, you can see far away beyond the
ครั้งแรกนะเนี่ย
เลิศไหมเลิศ ไหม
Chao Phraya River to the Gulf of Thailand.
เลิศ
Thank you for your visit.
ครั้งแรกในชีวิตอ่ะหูอื้อเลยอ่ะ
Enjoy the magnificent view of the
อืมอืม
อันนั้นจะเป็นเซ็นทรัล
city, and we are looking forward to
เวิลด์ เนาะ
อืม
welcoming you back in our Baiyoke Sky Hotel in the near future.
โอ้ตาลาย
กลัวความสูง
พี่หนูหันหลังใส่เลยนะ
ผมกลัวความสูงอ่ะ
เออมันสูงมากเลยเนาะ
อืม
คือยานได้แบบนี้ โอ้ย ทุกคนดูดิ ครั้งแรกในชีวิตแล้วเนี่ยที่ขึ้นมา หูเริ่มอื้อแล้วอ่ะ
เออหูอื้ออะ
คุณรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อเสียวมาก
ถึงแล้ว
เสียว
โอ้ my god
โอ้
โอ้
เออว่ะ
หูค่อยดับ
นี่เจ็บแบบนี้
ไหนพี่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ ตึกใบหยกสกาย เรามากินบุฟเฟ่กันค่ะ นี่เราจะมาพาทุกคนมาชมบรรยากาศด้านบน สวยงามมากๆ วิวดีมากเลย เป็นครั้งแรกนะคะ ในการขึ้นมาข้างบนของเจี๊ยบเลยอะ ตื่นเต้นอะ โอ้ยดูสิทุกคน ดูสิ วิวดีมาก ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นของโบราณไว้ให้ถ่ายรูปกันค่ะ บริเวณนี้จะเป็นมุมถ่ายรูปนะคะ มีรถสามล้อด้วย สามล้อโบราณเออ ว้าว มอไซค์ มีพี่วินด้วย ทุกคนใครที่สนใจที่จะมากินบุฟเฟ่ที่ เอ่อ ที่นี่เนาะ ต้องทำไงบ้างพี่ เรา
ขอแนะนำต้องจองล่วงหน้านะครับ
ต้อง booking ยังไงบ้าง
ต้อง booking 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 นี้เลย
อื ม เดี๋ยวโชว์ให้ดู
book ล่วงหน้าจะมี voucher ให้หนึ่งคนละหนึ่งร้อยบาท
เสร็จแล้วเราจะได้อะไรบ้าง
นี่
เราก็จะได้เป็นตั๋ว
ตั๋ว อืม
แล้วเราก็จะไปที่ชั้นไหนพี่
เป็นที่ชั้นเจ็ดสิบแปดเป็นร้านอาหารแล้วนะครับ
นี่
เรียบร้อย
นี่เลย
สวัสดีครับ
นี่ ตามไป เราไปดู ซิว่าเราจะได้อะไรกินกันบ้างคะทุกคน อันนี้จะเป็นเมนูนะคะ นี่
แล้วก็มีออเดอร์ให้สั่งนะคะ
อันนี้เราไม่ต้องเดินเลยเนาะ
เออเราไปเสิร์ฟให้ที่โต๊ะ สั่ง
เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นเมนูเราสามารถกินได้ทุกเมนูเลย ช่วงนี้โปรโมชั่นเนาะพี่เนาะ
สั่งได้ตลอด จากปกติ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาท ตอนนี้ลดเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
โหยเลิศ
จองล่วงหน้าจะได้มีโต๊ะนั่งดีๆวิวสวยๆแบบนี้นะคะ
เลิศ นี่
<laughs> ค่ะพี่
อันนี้เออ อันนี้ดูบรรยากาศ
ตอนนี้กำลังหิวนะคะได้ขอสั่งกับข้าวก่อน
อันนี้ที่เห็นอยู่เนาะจะเป็นเมนูแค่ออเดิร์ฟนะคะ
อ๋ออันนี้คืออย่างปีกไก่ทอดที่สั่งเพิ่มมาหนึ่งที่นี่ไม่นับรวมที่โต๊ะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นผมสั่งไว้เนี้ยอย่างละหนึ่งหมดเลยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
อันนี้แค่เมนูเบาๆค่ะทุกคนยังมาไม่ครบนะคะ
มันจะเป็นอีกเราดี
อืม
อันนี้ซุป
เลิศ สวัสดีค่ะทุกคนนี่ มีลูกชิ้นยืนกินด้วยพี่หนูเอาให้ดูหน่อย
ไหนล่ะ
ลูกชิ้นยืนกิน นี่ มาจากส่งตรงมาจากบุรีรัมย์เลยนะคะเออ
บุรีรัมย์โดยตรง
อันนั้นพิซซ่าพิซซ่าพี่ พิซซ่าก็เพิ่งเอามาส่ง
ทำอะไรสวย
เลิศ น่ากินไหมทุกคน เดี๋ยวกินเผื่อนะ
หอยนางรมนะคะ
โมงใส่ปาก
หืม
อืม เลิศ แล้วก็ตามด้วยผักกระถิน เลิศ ยกนิ้วโป้งหน่อยพี่ อันนี้จะเป็นกุ้งหัง นี่คือกุ้งหังนะคะทุกคน เนี่ยเราก็เอาใส่ในนี้
มีใส่ถุงมือให้ด้วย
แล้วก็มีถุงมือนี่ เสร็จแล้วเราก็เอามาเทใส่นี้ อ่ะพี่
ที่เขาไม่เทนะเจี๊ยบไม่ใช่ไหม
เออ แล้วก็กางไว้นี่ไปเลยใช่ไหม เฮ้ย ของโปรด ที่พี่โนใฝ่ฝันอยากจะกินมัน <laughs> โอเค
ก็ทำได้
ซื้อ อันนี้คือกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะทุกคน เลิศนี่จะเป็นลูกชิ้นยืนกินมาจากบุรีรัมย์เลยนะคะทุกคน
ส่งตรงจากบุรีรัมย์
อืม อร่อย กินผักแก้ม ลูกชิ้นนั่งกิน <laughs> พิซซ่านะคะทุกคน เฮ้ย น่ากินมาก สู
อืม อันนี้เขาเรียกอะไรนะถังอะไรนะ กุ้งถัง
อืม กรอบอ่ะ อืม อร่อย กินอะไรก็อร่อย
หมูย่างจิ้มแจ่วไหม
เอาเลยพี่ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ สุดท้าย ขอโปรด
เหนื่อย
อืม โอ้ยแซ่บ
เอาพิซซ่ามาอีกอันหนึ่งนะ
ได้หมดแล้วพี่ อร่อย กินอะไรก็อร่อย กินบนดาดฟ้า <laughs> อืม เฮ้ย คอหมูย่างจิ้มแจ่ว เดี๋ยวคว่ำอีก มองไม่เห็น
ไม่เห็นละ มันไม่เห็นจานนั่นน่ะ
เห็นไหม เห็นหรือยัง
อืม
อ้าวอร่อย อันนี้สั่งเพิ่มรอบสองนะคะ อ่ะ โอเคพี่ เยี่ยม น้ำเมื่อวาน <laughs> กด กดให้มันหยุด
กดดิ
อ่ะ กรอบมากเลยเนาะ เฮ้ย อร่อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสเต็กอะไรนะพี่
สเต็กหมูตุ๋น
เฮ้ย เลิศ
แล้วก็ สเต็กปลากระพง
เลิศ สวยงามมาก
ยกให้
อันนี้พี่กินดู กรอบขนาดไหน อร่อยไหม มีอะไรที่ไม่อร่อยมั่ง <laughs> พี่โนเราก็เอาเค้กของเรามา Happy Birthday พี่โน <laughs> เอาเลย เดี๋ยวพี่โนมาเป่าเค้กวันเกิด เป่าในดอกว่ามีเทียน สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่โน ขอให้พี่โนสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีอะไรมากนอกจากรักนะ
Thank you ขอบคุณค่ะ
เราก็เค้กก้อนเล็กๆของเรานี่แหละ <laughs> Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าพี่โน <laughs> เหมือนเด็กเลย อร่อยไหม
อืม
กินอะไรก็อร่อยไปหมดเลย อืม อันนี้บรรยากาศ
อืม
ตอนประมาณหกโมงครึ่ง สวยงามมากๆอันนี้จะเป็นเมนูปิดท้ายค่ะ เนี่ยนะคะ จะมีผลไม้รวมนะคะ แต่ว่าเรากินไปบ้างแล้วเนาะ อันนี้คือมันจะเป็น
ปลาท่องโก
ปลาท่องโกค่ะ ปลาท่องโกจัมโบ้เนาะพี่เนาะ
เอาจัมโบ้
อันนี้จะเป็นแบบว่าน้ำ น้ำ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนมข้น
เจ็ดซอสอ่า
อันนี้ก็จะเป็น
ซอสจิ้มเจ็ดอย่าง
ซอสจิ้มเจ็ดอย่างเหรอ
อืม
อันนี้จะออกเป็นรสทุเรียนหน่อย เป็นกลิ่นทุเรียนเนาะ อันนี้จะเป็นนมนมข้น เนี่ยค่ะ หน้าตาดีมาก หมดเกลี้ยงเลยค่ะทุกคน ไม่เหลือหรอ มีอะไรที่แบบว่าไม่อร่อยบ้าง ไม่มีเลย กินเกลี้ยงเต็บเลย น่าจะเป็นกุ้งถังที่ว่า เออ เราไม่ถนัดเนาะในการกิน เพราะว่ามันต้องใช้มงใช้มืออะไรอย่างเงี้ย มันเลอะมือ มันกินยากที่ที่ที่ตัวปูนะพี่เนาะ
อืม
แต่ทุกเมนูอร่อยหมดเลย ขอบคุณนะคะ เจ้าภาพ เจ้าภาพกำลังจิ้มฟันนะคะ <laughs> โอเค อันนี้จะเป็นรัดเกล้านะคะทุกคน อันนี้เอาไว้ใส่ถ่ายรูปเนาะ ว้าว พอเรากินอิ่มแล้วนะคะ เราจะขึ้นไปดูวิว
ดาดฟ้าหมุน
ดาดฟ้าหมุนข้างบนเลย อันนี้จะเป็นชั้นยี่แปดสิบสามเนาะ
แปดสิบสี่เออต้องเดินขึ้นมาอีกชั้นนึงเป็นแปดสิบสี่
ข้างบนจะเป็นชั้นแปดสิบสี่ เราจะไปดูบรรยากาศด้านบนนะคะ อืม โอ้ my god เวียนหัว
เดี๋ยว ต้องเดิน
อันนี้ไปได้เลยไหมคะ ชุบ
ใช่นะ
ว้า
อ๋อ
เคยเห็นแต่ข้างบนน่ะ
เออเห็นแต่ข้างในอ่ะ
ที่มันหมุนหมุนน่ะ
ดาดฟ้าหมุนเออหมุนแล้ว
พอเรากินอิ่มแล้วเราก็จะมา ชมวิวกทม นะพี่น้อง อันนี้มันจะหมุนรอบเลยเนาะ ที่เรามอง
หมุนสามร้อยหกสิบองศา
พอเสร็จแล้วเราก็อ้วก
ไหนๆก็มาเราให้คุ้มเลย
อุ้ยพี่ อีเกิ้ง
ดาดฟ้าหมุน
เลอ ดาดฟ้าหมุนทุกคน มาดูดาดฟ้าหมุน <laughs> เฮ้ยเลิศ
หน้าผากสวยๆ
เออ ขอบคุณพี่นูมากนะคะที่พามาวันนี้
ก็ โอเค
สุขสันต์วันเกิดพี่นูนะพี่นะ ขอให้พี่ สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุข ขอให้เจอเนื้อ
Thank you very much very much
เนื้อคู่ เนื้อคู่คนใหม่ไวๆ
ของเก่าทิ้งไป
ของใหม่จงมา
แน่นอนว่า
เอาที่มันดีๆเลิศเลิศ
ประเทศใกล้จะเปิดแล้วเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการตอบรับ
เออเย็นนะพี่เนาะข้างบนอ่ะ
เออ ดูข้างล่าง
เฮ้ยอากาศเย็นมากเลย เฮ้ยเลิศ
ตอนนี้ชั้นดาดฟ้าชั้นแปดสิบสี่ใบหยกสกายนะครับ
ใครที่จะมาเนาะทำไงบ้างพี่แนะนำ แนะนำคนที่อยากจะมา
แนะนำต้องจองตั๋วนะคะต้องจองล่วงหน้าก่อน จะมีโต๊ะนั่ง
เข้าไปที่ไหนที่เพจอะไรพี่
เข้าไปที่ Facebook ใบหยกสกายได้เลยค่ะจะมีแอดมินคอยแนะนำ
อ่า เสร็จแล้วแอดมินเขาก็จะให้ ให้เราจองวันที่เราต้อง
จองแล้วก็ให้จะให้เลขที่จองมาแล้วก็มาเช็คอินก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงก็ได้เพื่อ ที่จะมีเวลาที่จะมาถ่ายรูปกับสถานที่สวยๆที่ตรงนี้เลย
เสร็จแล้วพอเรา เอ่อพอเราแบบว่ามาถึงเราก็แจ้ง number ที่ทางแอดมินเขา book ไว้ให้เนาะเขาล็อกไว้ให้
จองเลขที่จอง
แต่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาก่อนเวลานะคะประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ใช่ไหมพี่
ใช่
พอหลังจากนั้นพอเราได้ เอ่อใบ ใบจองเสร็จปุ๊บ เขาเรียกตั๋วใช่ไหมเออ
ตั๋วตั๋ว
เราก็ขึ้นมาที่ชั้นเจ็ดสิบเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามใช่ไหมพี่เพื่อที่จะมาถ่ายแบบเรามาถ่ายรูปมันจะมีจุดให้เราถ่ายถ่ายรูป พวกอะไรนะพวกไอ้รถ
สถานที่ในเมืองที่เมืองไทยมีวินมอเตอร์ไซค์มีตุ๊กตุ๊ก
เออ แล้วก็มีเออ
มีสามล้อสามล้อถีบ
ใช่ เสร็จแล้วเราก็พอถึงเวลาประมาณวันเวลาที่กำหนดเรานัดนัดกับทางนี้ไว้ว่าประมาณห้าโมงเนาะ เราก็ขึ้นมารับประทานอาหารใช้เวลาประมาณ
สองชั่วโมงถ้าเข้ามาห้าโมงก็ประมาณกินถึงหนึ่งทุ่ม
สองชั่วโมง ใช่แล้วก็กินประมาณไอ
ชั่วโมงครึ่ง
ประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะชั่วโมงครึ่งเราก็อิ่มแล้วแหละ แล้วเมนูอาหารแต่ละเมนูอร่อยหมดเลยเนาะพี่เนาะ
อร่อยทุกอย่างที่ได้ขอบอก
ใช่ไม่ผิดหวังจริงๆเสร็จแล้วพอเรา
มนต์เสน่ห์ใจกลางคุณต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง
ใช่ ของแบบนี้ต้องมาลองด้วยตัวเองถ้าเกิดว่าไม่มาจะไม่รู้เออเห็นคนนั้นคนนี้พูดว่า อ่ะเอออร่อยอย่างนั้นอย่างนี้สวยอย่างนั้นอย่างนี้ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าจริงหรือเปล่าเนาะ เออเลิศคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่องเจี๊ยบปุณณดาไว้ด้วยนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราจะพาไปไหนก็คอยติดตามกันไว้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย วิวกรุงเทพ
มีกรุงเทพในยามค่ำคืน
ระยิบระยับ อ๋อ ตอนนี้เวลา หนึ่งทุ่มได้ไหมพี่
หนึ่งทุ่มประมาณ
เลยใช้เวลาคุ้มมาก หูดับ